มาฝึกอธิบาย 8 รสชาติอาหารภาษาอังกฤษ พร้อมตัวอย่างประโยคหลายๆโสคำแรกที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดีคือคำว่า sweet sweet หวานนั่นเอง มันบ่ได้ออกเสียงว่า sweet sweet <laughs> มันก็บ่ได้เด้ sweet sweet หวานนะคะ สมมุติเราไปกินเค้กร้านหนึ่งแล้วเพื่อนอยากถามว่า เฮ้ย เค้กร้านนั้นอร่อยไหมมันเป็นยังไงบ้างแก เอาตรงๆนะเค้กมันอร่อยแหละ แต่หวานไปนิดนึงอะ The cake was good but a bit too sweet. The cake was good. เค้กอะมันโอเคนะ มันอร่อยนะ but a bit too sweet แต่มันหวานไปนิดนึงอะแก คำว่า too too คือเกินไปนั่นเองนะ A bit too sweet เฮ้ย มันหวานไปนิดนึง เปรี้ยวกันบ้างนะคะ sour sour จะบ่แมนซาวซาว <laughs> มันก็บ่ได้เด้เพราะว่าซาวภาษาอีสานน่ะคือ 20 เด้อ อันนี้ภาษาอังกฤษน่ะเปรี้ยวเนาะ sour sour เฮ้ยองุ่นน่ะมันเปรี้ยวเนาะแก องุ่นภาษาอังกฤษคือ grape grape เฮ้ยองุ่นเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันเปรี้ยวเนาะ The grapes are sour. The grapes are sour. เฮ้ยองุ่นเปรี้ยวมากเลยแกจริงๆผักคริสเป็นคนที่ไม่กินองุ่นสดนะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเอาไปหมักสัก 5 ปี 10 ปีอะมันจะทำให้แบบเกิดความมึนเมาเกิดขึ้นไวน์สูไวน์มักกินไวน์แต่ว่าองุ่นสดๆบ่กินเด้ร้ายเนาะ The grapes are sour. The grapes are sour. เฮ้ยแกองุ่นมันเปรี้ยวอะเค็มเขานี่ ภาษาอังกฤษคือ salty salty คำว่า salt แปลว่าเกลือถูกไหมคะ แต่คำนี้เค็มก็จะกลายเป็น salty salty คือตอนอยู่อังกฤษเนาะหมู่ก็มักกินเบคอนจังซี้เบคอนมันคือเนื้อในส่วนท้องของหมูนะคะ แล้วก็มีมันเยอะๆหน่อย แต่คราวนี้มันผ่านการถนอมอาหารมาแล้ว ผ่านการปรุงมาแล้วให้มันมีรสชาติเค็มๆจังซี้นะเขาก็มักเอาไปทอดกินกันสูมักเอาไปใส่ใน English breakfast คือหนูเป็นคนที่ชอบ English breakfast มาก แต่จะไม่กินเบคอนนะคะ เพราะมันเค็มเกินไปจังซี้ซึ่ง English breakfast อาจจะมีแบบว่า fried eggs มีไข่ดาว มี sausage มีพวกไส้กรอกต่างๆ ถูกไหมมี bacon แล้วก็มี mushrooms หรือว่ามีเห็ดต่างๆ แต่คราวนี้หนูก็สิบ่กินเบคอน หนูก็จะบอกเลยว่า oh, this bacon is very salty. This bacon is very salty. เฮ้ยเบคอนเนี่ย มัน salty เกินไป มันเค็มไป มาดูคำว่าเผ็ดกันบ้างนะคะ spicy spicy. Would you like to try my papaya salad? Would you like to try my papaya salad? เฮ้ย อยากลองชิมส้มตำของฉันไหมแก No, thank you.
It's too spicy. No, thank you. It's too spicy. ไม่เอาขอบคุณนะ <laughs> คือมันเผ็ดเกินไปกา Too แปลว่ามากเกินไป Spicy แปลว่าเผ็ดถูกไหมคะ Too spicy, too spicy คือมันเผ็ดเกินไปแก So no, thank you. ไม่จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ คริสคะคือหนูเรียนมาแบบ hot ก็ใช้ได้ถูกไหมคะ มันแปลว่าเผ็ดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ ถูกลูกสาว ใช้คำว่า hot ก็ได้นะคะ มันสามารถใช้แทนกันได้ hot hot คือเผ็ดร้อนนั่นเอง สมมติไปร้านอาหารมาแล้วเราสั่งซุปมา มันเผ็ดเกินไป ไม่ชอบเลย มันเผ็ดเกินไปนะคะ เราจะใช้เป็น past simple past simple มันจะพูดถึงเหตุการณ์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต และจบสิ้นลงไปแล้วไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ถ้าเราจะเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วให้ใช้เป็น past simple กริยาช่องที่สองนะคะ I didn't like the soup. It was too hot. I didn't like the soup. It was too hot. คือไม่ชอบซุปนี้เลยแก คือแบบมันเผ็ดอะฉันพูดตรงๆ อยู่กับผู้กินเผ็ดบ่ได้คืออ่อนแอเห็นพริกเม็ดหนึ่ง <laughs> อ่า too hot นี่มันต้องเผ็ดมากแน่เลยฉันกินไม่ได้หรอกนะพออยู่บ้านสัว20 เม็ดฉันพูด ไปด่าแม่ค้านำได้ตำส้มตำให้บ่เผ็ดน่ะ โซบ่ต้องขายแล้วนี่เอามาเลยนี่1 โลนี่พริกใส่ไปให้หมด ว่าฉันน่ะ ขมบังเขานี่ bitter bitter ถ้าเป็นอเมริกันจะออกเสียงว่า bitter bitter อังกฤษก็จะ bitter bitter มูซูชอบสำเนียงไหนโหวตมาสู This coffee is too bitter. เนี่ยกาแฟเนี่ยค่อนข้างที่จะขมมากเกินไปนะ This coffee is too bitter. This coffee is too bitter. เนี่ยกาแฟนี้มันขมมากเลยอะจืดบังเขานี่ Bland bland จืด Crispy, can you try this raw prawn salad? Can you try this raw prawn salad? Crispy รบกวนช่วยชิมกุ้งแช่น้ำปลาให้ฉันทีได้ปะคะ Raw prawn salad คือคำว่า raw แปลว่าดิบ ถูกไหมคะ Raw prawn salad คือกุ้งแช่น้ำปลานะ ถ้าแปลแบบภาษาไทยเป๊ะๆก็จะแบบสลัดกุ้งดิบ <laughs> มันก็บทว่าได้น่ะ เออ มันก็คือกุ้งแช่น้ำปลานั่นเอง พอชิมไปแล้วจืดสูขอจะจัดเลยบอกคืออันนี้มันจืดไป It's a little bit bland. It's a little bit bland. เฮ้ย คือมันจืดนิดนึงอะแกคือปกติฉันเป็นคนอีสานเนาะ ฉันก็เป็นคนที่ชอบกินอะไรที่แบบจัดมากๆอะ It's a little bit bland. จืดไป คำว่ารสอ่อน หรือรสไม่จัดเลยนะคะ เขาใช้คำว่า mild Mild คำนี้ยากใช่ไหมคะ ไม่ใช่ my นะคะ mild mild แปลว่ารสไม่จัด รสแบบอ่อนๆ เดี๋ยวฉันจะทำแกงไก่ที่แบบรสไม่จัดมากให้เธอนะ I'm going to make a mild chicken curry. I'm going to make a mild chicken curry. เราจะทำแกงไก่ที่แบบรสไม่จัดแบบอ่อนๆให้เธอ ฉันพูดเลยไม่เผ็ด ฉันกล้าการันตี I'm going to make a mild chicken curry. คำว่า curry curry คือแกงนะคะ มันจะเป็น curry curry มันเข้ามาได้เนาะ curry curry mild chicken curry คือแกงไก่ที่แบบรสชาติไม่จัดนั่นเองอีหลีเด้หนูสอนโอเคบ่หมู่สูเข้าใจขึ้นเยอะบ่ พยายามฝึกเด้ ออกเสียงตาม เอาคำศัพท์นี้ไปใช้ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เด้อ เป็นกำลังใจให้หนูแน่ กดไลค์หลายนี่ มื้ออื่นทำคลิปใหม่ให้อีกเลยเด้ เอามันเรียนทุกวันให้มันเก่งไปเลยเด้ พูดเลย